สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรจะ เนี่ยทำนี่เลยทุกคน พี่พรยกยอดมาเสร็จแล้ว เสน่ห์จันทร์ ประกายดาวด่างเนาะ ด่างชมพูนะคะเพื่อนๆ หอมหอม หอมมากทุกคน พี่พรก็ เลาะรากออกเนาะ เลาะรากออกเสร็จแล้วก็จะ นะทุกคน ก็จะทำ เพาะชิ้นตา ส่วนนี้ก็จะแช่น้ำยาเร่งรากนะคะเพื่อนๆพี่พรก็จะตัดเลยนะทุกคน ช่วงนี้อากาศดีเพื่อนๆ อากาศดี เพาะแล้วเกิดง่ายนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตานะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นตา แล้วก็ตัด หนึ่งตาคือหนึ่งต้นนะเพื่อนๆหนึ่งตาคือหนึ่งต้น แล้วก็หมุนหา หนึ่งตาคือหนึ่งต้นนะเพื่อนๆ หนึ่งตาคือหนึ่งต้น ถ้าเราพอถึงหน้าหนาวเราทำไม้มันจะขึ้นยากนะเพื่อนๆมันจะขึ้นยากพี่พรก็เลยรีบทำ นะคะ ถ้าหน้าหนาวไม้จะขึ้นยากหน่อย เราตั้งชิ้นตาขึ้นข้างบนนะเพื่อนๆ คัตเตอร์คมๆใช้ได้เลยนะ เห็นไหมทุกคนพี่พรก็จะหมุนหาตาขึ้น ตั้งไว้ แบ่งกันเลี้ยงแบ่งกันปลูกนะทุกคน เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเป็นไม้สายมหาเสน่ห์มหามงคลเสริมโชคลาภ และส่วนนี้นะเพื่อนๆ ส่วนนี้เราก็แช่น้ำยาเร่งรากเลยค่ะ เตรียมไว้แล้วทุกคน ให้เขาออกรากก่อน ให้เขาออกรากก่อนเราค่อยเอาไปปลูกก็ได้นะคะเพื่อนๆ และส่วนที่เป็นชิ้นตานะคะ ส่วนที่เป็นชิ้นตาเราก็เอามาชำใส่ เอาชำใส่กระถางแบบนี้นะเพื่อนนะ ชำเลยเราไม่ต้องไปแช่อะไรอีก เรียงเลย พี่พรทำไปครั้งหนึ่งแล้วทุกคนเกิดดีเกิดทุกชิ้นเกิดทุกตานะเพื่อนๆ หอมหอมเพื่อนๆ หอมทั้งใบเวลาเราเดินผ่านในกลิ่นใบไม้พวกนี้จะหอมอ่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ถุงแบบนี้นะเพื่อนๆอบ นะคะเราก็จะใส่นะ บอนสีเราก็อบแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเวลาเราซื้อไม้กับใครไปเนาะ จากบ้านไหนสวนไหนก็ช่างน้องเดินทางเราอยากให้เขาฟื้นตัวเร็วๆนะคะ เราอยากให้ฟื้นตัวเร็วๆเราก็ทำแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆเอาใส่ถุงอบแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็แขวนไว้ แล้วเราก็แขวนไว้ อันนี้ก็ไม่เกิน 2 อาทิตย์นะเพื่อนๆก็จะเกิดนะคะก็จะเกิดไม่ยากเลยเราก็จะอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้ สักหน่อยก็ลากออกลากออกแล้วเราก็ปลูก นะเพื่อนๆ ที่พี่พรทำคลิปไปครั้งหนึ่งเนาะตัดยกยอดเหมือนกัน พี่พรก็แช่น้ำยาเร่งรากนิดนึงนะคะก็ตั้งไว้ให้เขาออกรากแล้วพี่พรก็ไปปลูกในรากเดินไปแล้วก็ขึ้นใบใหม่แล้วนะคะนี่เพื่อนๆขึ้นใบใหม่แล้วนะคะ เราตัดออกสักใบสองใบก็ได้เนาะเพื่อนๆเนี่ย แล้วให้เขา หอมมาก นะคะ ให้เขาไปเลี้ยง เนี่ยโอ้ยหอมทุกคน ถ้าเขาเลี้ยงใบใหม่นะคะ สวยมาก สักหน่อยเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา เอาไว้3ใบนะทุกคนอันนี้ใบใหม่ โอเคนะคะเพื่อนๆลองทำดูถ้าใครมีนะคะไม่ยาก ทำแล้วเราก็แบ่งปันเพื่อนๆแบ่งญาติพี่น้องไปเลี้ยงให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนแก่ครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นว่านด้วย เป็นยาเป็นสมุนไพรด้วยนะคะสายเสน่ห์จันทร์นะพี่พรชอบนะคะ สายเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเสน่ห์จันทร์ดำด่างพวกนี้นะคะเพื่อนๆเราเลี้ยงไม้นะทุกคนเราเลี้ยงไม้ ถ้าเราเปรียบเทียบไม้ที่ซื้อมาแบบ ราคาถูกกับราคาที่มีราคาหน่อย เราเลี้ยงไม้ที่มีความนิยม กับไม้ที่นิยมแต่นิยมน้อยเราใช้เวลาเลี้ยงดูเหมือนกันเลี้ยงเท่าๆกันนะคะแต่พอโตมาตัวนี้จะคุ้มค่ากว่าไม้ที่มีราคาไม้ที่เนี่ยเวลาเราทำจำนวนเลยเวลาเราเนี่ยเราก็จะแบ่งปันได้นะคะมันก็เลยมีราคามีคุณค่ากว่าถ้าเราเลือกไม้ที่เอาไว้ประดับเฉยๆนะคะประดับเฉยๆแบบไม่ได้ลงทุนซื้อหรือขอมาอย่างนี้นะคะเวลาก็จะเสียไปทิ้งไปอันนี้เราหนึ่งเราได้ชมความสวยความงามสองเราก็ทำจำนวนต่อยอดได้แบ่งปันญาติพี่น้องได้เป็นของฝากของขวัญเป็นสินค้าได้นะคะทุกคนโอเคนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน